หมดนี่หัวหน้าแก๊งคือคนนี้นะครับนี้เนี่ยอยู่ทีมเลสซันในการ์ตูนเรื่องอะไรครับ
Initial D ครับ
สี่ล้านอ่ะคุณโน้ตยังไม่ขายอ่ะ สวัสดีครับวันนี้พบกับช่อง Nuying Young Channel อีกแล้วนะครับผมมีวัยรุ่นรถสวยเยอะมากที่ซื้อเราไปที่โดนเราหลอกขายไปแปดแสนกว่าบาทนะ
วันนี้ขับกลับมากินกาแฟเหรอ
ใช่ วันนี้เอามาคืน
<laughs> พี่โอ๋สวัสดี
นี้ของพี่เบิร์ดอ่ะเพิ่งซื้อมาใหม่
อันไหนอ่ะ
เฮ้ ล้อเนี่ยเห็นไหมชุดนี้เฉพาะเนี่ยเป็นฝาตัวนอกหายากมากเป็นหมื่น ราคานะ นี้พี่นุเอาแปดห้าศูนย์เทอร์โบมาแทบไม่ค่อยได้เห็นว่าเราเอาคันนี้ออกมาก็จะเป็นตัวเทอร์โบเขาเรียก ที ไฟว์ แต่ไม่ R นะ ที ไฟว์ ก็คือตัวแวนเทอร์โบหายากมีจำนวนจำกัดพอสมควร นั่นแหละ Silvia เอส สิบสี่ น้องจอมขาประจำวันนี้น้องวินขาประจำของเราเหมือนกันแต่ว่าเอา Evolution สาม มานะครับ
อ๋อมันมีอีโวด้วยเหรอ
ใช่ เขามี Evo
อืม
แปด หรือ เก้า อยู่อีกคันหนึ่งนั่นแหละนี่แก๊งสยาม Rich Motor แก๊ง เจ ซี นะครับสุดยอดมากคือ Savana นะครับ หรือที่เรียกกันว่า อาร์ เอ็กซ์ เจ็ด นะครับ มันอาร์
อืม
เอ็กซ์ เจ็ด ก็จะมี เอฟ ดี เอฟ ซี Body นะครับ ราคาก็แพงสูงนะนี่เครื่องโรตารี่
ทะเบียนสวยมากชอบ
แน่นอนครับคันนี้ไม่ต้องห่วงเลย ล้อสวยนะเนี่ย สมัยก่อนฮิตมากโมเดลเจ็ด เอ วี เอส นะตอนนี้ก็ยังฮิตแล้วราคาสูง คันนี้ Subaru จี ซี ไม่รู้ จี ซี แปด จี ซี หก นะครับสวยพี่หนุ่ม Royal นะฮะ นี่รถแท้ อี เค เก้า Spoon สวยมากแล้วก็มีคนให้ราคา คันนี้มาแพงมากต้องมีสี่ สี่ล้านอ่ะคุณโน้ตยังไม่ขายอ่ะ แล้วนี่ก็คือ Evolution หก นะครับ ให้ราคามาเห็นว่าหลายคนเลยใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่ครับ
ใช่ไหม ตอนนี้ถึงทะลุสี่ล้านไหมของจานโน้ตคันนี้
มีคนเสนอมาเกือบๆครับ
โอ้โห สุดยอดคนลุกคนลุก
<laughs>
ไม่ยอมขายคันนี้
ไม่ไม่รู้จะขายไปแล้วซื้ออะไรอ่ะพูดตรงๆเลย
จริง ขายไปไม่รู้ซื้ออะไรแล้วก็ไม่รู้จะทำแบบนี้กลับมาได้ไหมด้วยเนาะ
ทำทำอีกรอบไม่ได้แล้วเพราะตอนที่ซื้อนะตอนที่ซื้อมันรถมันจะหลักแสนอะพูดกันตรงๆ
คันนี้คือรถแท้เลย ใช่
มันเลยทำได้แต่ตอนนี้แบบราคาตัวรถเปล่าๆอย่างนี้ก็สองล้านกว่าหมดแล้วนะ
อืม
อืม
จอดอยู่ในในโชว์รูม
จอดห้องแอร์คันนี้
เบาะจานโน้ตครับอย่างเบาะเบาะ Spoon ถูกไหม
ครับ
อันนี้เป็นคือเบาะใหม่หรือเบาะเก่า
เบาะเจนสามเขาเรียกเบาะใหม่ครับ
อ่าเจนสามแล้วใช่ไหมก็ยังมีเบิกไหมหรือว่าไม่มีให้เบิกแล้ว
ครับ มีมีเบิร์ครับแต่ว่ารอรอรอนานนะรอนานรอสามสี่เดือน
อ๋อสรุปก็คือมีเงินก็ซื้อเลยไม่ได้
มันมีคิวอยู่ใช่ใช่ครับ
ผลิตมาจำนวนน้อยมาก
ใช่ใช่ฮะ
คันนี้นี่คือเครื่อง เค ยี่สิบ
คันนี้คือยี่สิบครับ
เดิมๆหก speed ป่ะ
คือไม่เดิมแล้วกันอ่ะ
ไม่เดิม อ๋อ
ทำทั้งตัวแล้วมั้ง
โอเค นะระดับจานโน้ตเดิมไม่ได้
ใช่ใช่ ไม่ได้ขนาดนั้นไว้ไว้วิ่งกับเพื่อนอะไรเงี้ยครับ
นี่หลายคนไม่รู้ว่าคอไอดีอย่างนี้คือยี่ห้ออะไรครับ Packwork
ยี่ห้อ Packwork Packwork ค่ะ
อืม
สวยเนาะสวยไม่พอนะแม่งใช้งานดี
มันมันมีประโยชน์นะ มีประโยชน์ มันเวลาวิ่งหลาย ๆ รอบ air temp มันไม่ตกอะไรเงี้ย เวลาขึ้น dyno เนี่ย
นี่ บางคนไม่รู้จริงๆว่าเอ๊ะใส่ทำไม
ถ้าเป็นมี อ่าถ้าเป็นมี
นึกว่าแค่เท่
ถ้าเป็นพวกมีเนียม พวกสกังพวกอะไรพวกนั้นน่ะต้องเอาน้ำแข็งประกบเพื่อให้ไอดีมันเย็นใช่ไหมแต่เนี่ยไม่ต้องเลย
อืม อื ม
air temp เย็นเลยจริง
โอ้
ๆ เขาทำมาเพื่อรถแข่งมาเก๊ากลางปี
อืม
ที่แบบนะวิ่งหลาย ๆ รอบอะไรเงี้ย
สุดยอด
ครับ
นี
เฮ้ยเหร่อ
อันนี้ล่าสุดเลยป่ะหรือว่านานแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่นานแล้วนานแล้ว
เป็นเวอร์ชั่นแรกๆเลยนี่ลุงอิชิฮะอิชิอ่าเจ้าสำนักสปูนี่
ตรงรวมหน้า
ต้องเซ็นในรถให้เลยค่ะ
นี่ไมค์สปูนอันนี้หลายแสนมากราคาเย็ดเคพวงมาลัยมีครบ บอก นี่ถ้าถอดไมค์ไปให้เขาเซ็นได้ก็คงถอดไปแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยบางคนเขาถอดไมค์ไปให้ลุงเซ็น
อ๋อ
ปูน
อืมโลโก้มันสวยนะเรียบดีไม่เคยเห็นนะเนี่ยหนูเห็นแต่ในรูปไม่เคยเห็นตัวจริงนี่ครั้งแรกเลย
จริงเหรอข้างหลังสวยนะ มันเป็นคาร์บอนเงี้ยเห็นไหม
อ๋อคาร์บอนเหลืองโอ้สวยมากตอนนี้คู่กี่ตังค์นะฮะอาจารย์โน้ต
แสนแสนกว่ามั้งแสนกว่า
เดี๋ยวนี่ดู จี ซี คันนี้ดิหลังคาเนี่ยถ้าเปิดปุ๊บเวลาเราวิ่งอ่ะส่วนใหญ่รถรถแข่งอ่ะเขาจะไม่มีเขาจะไม่มีแอร์ฮะเขาเปิดอันนี้ดักลมเข้ามาเป่า
ไม่มีแอร์
อ๋อเหรอ
ให้คนขับ
ไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
อืมนี่ห้องเครื่องเนียนเลยนะนี่เก็บมาหมดแล้วเนี่ยพวกเนี้ย
ใช่
เนี่ยดูดิ
นี่ภูมิใจสุดอันนี้เนี่ยโบออฟสั่งลาซาด้ามาพันหนึ่งจริงจริง
สุดยอด <laughs> จริงปะวะเนี่ย
จริงจริง
เฮ้ย เอาจริง ๆ ดิ
จริงๆ
สวย
ก็มันบูธเดิมอ่ะ
นี่พี่หญิงดูห้องเครื่องดิ
ไม่มันจะรั่วเอานะ
นี่สีเดิมเดินแดงเดิมเขานะไม่เคยทำสี
ก็เมื่อกี้ยังจะหิ้วเคยี่สิบเอ็ดอยู่เลย
มันก็จะแห้งเหมือนคันสีเทา
มีมีเชื่อผมไหมเนี่ยเจอแต่น้ำยากัดสีเนี่ย
เจ้าของ เจ้าของรถก็จะขี้ซุยหน่อยนะครับก็ประมาณนั้น <laughs> ขี้โม้เนี่ยแหละครับ
เมื่อกี้ยังตามฮอนด้าอยู่เลย
นี่เมื่อกี้เขาบอกเขาตามตูด
นี่หนูนะของเขา
อีเค เค ยี่สิบมาอยู่นะฮะ
ยี่สิบเอ็ด
ไอ้
อ่าแน่มีบอกด้วยว่า เค ยี่สิบเอ็ด
มันชอบที่มันเป็นอย่างเงี้ย
นี่แผ่นแผ่นความร้อนเบิกใหม่สวยไม่ค่อยเห็นนะ
อืม
น้อย
เช่น
แบตเตอรี่อย่างเงี้ยเปลี่ยนใหม่หมดไม่ให้ของเดิมโรงงานนะก็คือทำให้มันสวยใหม่เหมือนออกมาจากศูนย์อะเนี่ยพวกเนี้ยถูกชุบซิงค์ชุบอะไรหมดเลยสวย
เออ เออ
เก่งนะแปลงกระจกข้างสองร้อยมาใส่รถได้ สุดยอด
<laughs> ทรงโบเมกเปล่าไม่ใช่
อีทแบร์อีทแบร์
โน้โน้ดูปรับบูธก่อนปรับบูธ
นี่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 ไหนปะบูธอะไรปะบูธอะไรครับ
อุ้ย
อือหืออือหือ
สเปคหนึ่งเลยอ่ะ
อันนี้ Lazada ด้วยป่ะ
เฮ้ย
<laughs> ล้อ Speedline นะลายนี้ก็มีน้อยเบาด้วย
อืมไอ
อันนี้คือเบาะ เอส ที ไอ เวอร์ชันสี่ ถ้าเป็นเวอร์ชันห้าเวอร์ชันหกมันจะมีคลิปที่ต่างกันนิดหน่อยแดงจะเยอะกว่าอะไรเงี้ยอันนี้จะแดงอยู่ตรงปีกมุมๆคล้ายๆแต่ว่าไม่เหมือนตรงกลางก็เป็นกำมะหยี่เหมือนกัน
แต่ผ้าดูไม่เหมือนกันเลยเนาะ อ๋อ
นั่นแหละสวย ชอบอันนี้ชอบอันนี้
ไม่เคยเห็นเลยอ่ะมัน
มากับหลังคา
ฝากระโปรงพูดผิด
ในรุ่นในรุ่น อาร์ เอ ป่ะพี่ต้องอันเนี้ย
ไอ้โน้ตโน้ตไอ้นี่มันมีในรุ่นไหนวะ
นี่
อ่ะเอ
นี่ เรียกเพื่อนตลอดเจ้าของรถ
ตัว lightweight ตัว lightweight ครับ
นั่นแหละ ประมาณนั้น อาร์ เอ ก็จะมีเครื่อง อาร์ เอ มีภายใน อาร์ เอ นะต่างกันด้วย
ถ้า จี ซี อาร์ เอ จะมี center diff
มีอะไรนะ
center diff Center diff
อ๋อที่เรียกว่า C diff กัน ใช่ไหมฮะมันก็จะเป็นเรื่องปรับ
C diff ใช่
balance ช่วงล่างนี่คือเจ้าพ่อเต็นท์รถใหญ่บิ๊กเบิ้มย่านเกษตรนวมินทร์แล้วก็ย่านพระรามเก้านะทั้งสองคน
โน้ตก็พูดเวอร์ไป
เอาจริงๆโห
น้องรูแปน
นี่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 สัมภาษณ์นี้ก่อนเจ้า
นี่ใครครับนี่ใครครับ
นี่นี่รุ่นพี่ผมชื่อพี่ปอง
อย่าอย่า
พี่ปองพี่ปองครับ
เจ้าของเซเว่นพันม้าเออ
ดูดูดูเอฟ ซี เขาถ่ายเหรอ เขายังไม่ได้ถามเลย
มันร้อนออกมาก็เปิด
นี่เครื่องโรตารี่ใช่ไหมครับพี่ปอง
ใช่ครับ
ข้อมูลเป็นไงบ้างครับพี่ปอง
ครับพี่ฟองติดไมค์นะครับ
โอ้โห
ต้องต้องถามว่าคันนี้แต่งแรงหรือแต่งสวย
ดู จริงๆไม่ได้อยากพูดอะไรนะครับเพื่อนแกล้ง
คันนี้เหรอครับ
แต่งแรงแต่งสวยครับคันนี้
อันนี้แต่งสวยครับ
นี่แต่งสวย
แต่เน้นเน้นนิดๆหน่อยๆครับ
อ่า อะไรบ้างพี่เน้นนิดๆหน่อยๆ
อันนี้มันเน้น ทุกอย่างมันเป็น bolt on หมดเลยผมไม่ได้แบบโมอะไรเพิ่มอย่างพวกชุด kit ก็เป็นพวกเหมือนแบบ light tune นะครับก็ Night Sport ใช่ไหมก็ก็ใส่ได้เลยแทนเขาเดิมเลยใช่ไหมครับแล้วพวก
อืม อืม
blow off อะไรเงี้ยก็เป็นของตรงรุ่นมัน
อย่างโรตารี่ตัวเนี้ยมันเป็นเครื่องบล็อกเดียวกับของ
คือ
body นี้ไหมฮะหรือว่าใหม่แล้ว
ใช่ครับเป็นสิบสาม บี
อ๋อ
ที
อ่า
ดูที่จานจ่ายมันจะเป็นมันจะมัน
แล้วเรื่องความร้อนนะฮะ
โอ้โหเรื่องความร้อนก็แก้มาพอสมควรอันนี้แก้มาหลายรอบแล้ว ก็เปลี่ยนหม้อน้ำ
เอาไว้ขับวันหยุดชิวๆเนาะ
ปกติปกปกติปกติหม้อน้ำมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ฮะ
แนวแนวมันจะเป็นแนว
ใช่ใช่ก็มองเห็นแนวนี้เลยเฉียงเข้าไป
ใช่เป็นแนวคือด้วยอินเตอร์บนอ่ะมันสรีระมันออกแบบมามันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมแล้วพอมันดูดความร้อนเข้าไปอ่ะมันก็ไปโดนอินเตอร์พออินเตอร์มันร้อน air temp มันก็ขึ้น air temp ขึ้นปุ๊บมันก็ ทำให้เครื่องมันร้อนตามไปด้วยทุกๆหลายๆอย่างก็เลยกลับกลับหม้อน้ำให้มันนอนลงมานั่นนะ
อ๋อก็ดีขึ้น
ก็ดีขึ้นตอนนี้ความร้อนขับเมื่อกี้อัด ขับขับกันมาก็ไม่เกินเก้าสิบครับ
อืม
ประมาณแปดสิบเจ็ด
เห็นแล้วนึกถึงเรื่อง Initial D เลยนะคันนี้โคตรสวย
นี่แต่งเน้นเดิมๆครับไม่ได้อะไรหวือหวาผมชอบเก้าสิบกับแปดสิบเพราะว่า body รูปทรงมันมันสวยอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้อยากให้มันทำเยอะ
สุดยอด ที่ตอนนี้นี่ เอฟ ซี เอฟ ซี สาม เอส นี่ราคาไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย
อุ้ย
ในตลาด
ต้องถามม้านะคนนี้คนนี้ก็มีมีอยู่คันหนึ่ง
ใน
ราคาตลาดตอนนี้ถ้าเกิดสองล้านก็ไม่มีไม่ไม่ขาย
สองล้านมีรถเหรอ
อืม
นี่โคตรขิงอะแก๊งเนี่ย
ไม่ไม่ได้ปั่นนะมันมันไม่มีรถจริงๆนะสองล้าน
แต่มันมันก็
มันไม่ได้ปั่นนะนี่เรื่องจริงเลยนะ
ใช่ครับ มันก็ต้องดูสภาพด้วยแหละว่าต้องมาทำเพิ่มไหมอย่างเงี้ย
อยากซื้อเนี่ยสมมติ search หาในตลาดก็ไม่มีคนลงขาย
อ่ะพี่ปอโมเยอะกินน้ำหน่อยพี่
อันนี้น้ำหมา
น้ำหมาแต่ที่มันคนไปให้กู
กินได้ไหม
ต้องเงินดีๆเงิน
ได้ผมกินแล้ว
นี่มัน
ดีๆ
มันอุตส่าห์ไปกดมาแล้วเนี่ยเดินไปสักไกลเลย
ก็เหนื่อย
เอ ตอนนี้คือตรงรุ่นเลยนะ ตรงปีเลยนะ โมเดลเจ็ดโคตรสวยอะ เอ วี ดี เอส เอ วี เอส
มีคนชอบล้อครับ ผมเป็น <laughs> เป็นคนบ้าโมเดลเจ็ด
โหภายในก็เนียนนะเนี่ย
ไอ้น้องคาคอนเดี๋ยว
ภายในใหม่มากอ่ะ อันนี้เปิดได้ไหมฮะ
ได้ครับแป๊บนึงครับ
แต่ระวังหลุดเบา
เนี่ยกูเปิดเบาสุดๆแล้วเนี่ย
<laughs>
นี
เปิดเลยครับ เปิดเลยค่รับ
พี่หญิงดู ไม่ได้เห็น ไม่ได้หาดูง่ายๆเนี่ย
เออติดเอง โถตกใจ มันไม่มีหรอกรุ่นนี้ไม่หมด
เอฟซีสามเอส สวยนะเนียนนะ
เฮ้ย
สภาพดีมากอ่ะ ดูช่องเก๊เก็บของเอาไปใส่เกรดหมดแล้ว
อ่า
เบาะ Recaro เอส พี จี ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ เอส พีจีคู่หนึ่ง
ใส่ผ้ากันรอยหมดเลยอ่ะ กันขาดกันหมดเลย เพราะว่ามันต้องทนุถนอมอะเนาะ ขึ้นลงมันยากด้วย
อืม
ด้วยความต่ำของเบาะของรถนะนะ เวลาขึ้นลงมันจะเสียดสี ต้องใส่พวกกันขาดพวกเนี้ย
อันนี้ก็คือเป็นอยู่ในบอร์ด
ไม่เขาใส่กันรอยกันขาดเนี่ย
ใช่ เพราะว่าของที่ได้มาส่วนใหญ่มันชอบเป็นรอยเยอะครับ
อ๋อ
ใช่ แล้วมันชอบขาดตรงที่เราเสียดสีตรงเนี้ย
ก็เลยตัดตัดตัดปัญหา
อ่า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 
พี่หญิงนั่นแหละ สวย เดิมเลยนะ หัวเกียร์เดิมๆ สวยๆนะ เอาจริงๆแม่งไปหาสภาพของแบบนี้ถ้ามานั่งหาตามหาหายากมากเลยนะ
โอ้ เหนื่อยมากครับ เพราะว่าของบางอย่างมันเลิกผลิตไปแล้วด้วย แล้วก็แล้วก็แล้วก็พวกมือสองเนี่ยมันก็กรอบหมดแล้วครับมันคัดสภาพยากเหมือนกัน
อืม
บางคนก็ล้มรถหลายๆคันเพื่อเอาไม่กี่ชิ้น
โอ้ สวย โอ้ วันนี้โชคดีครับ มากินกาแฟแล้วก็ยังได้เจอรถสวยๆ หายากนะฮะ เอาจริงๆต้องบอกว่าตรงนี้หายากหมดเลย
อืม
นะครับ แล้วก็ body สวยหมด เพราะว่าเป็นรถของเจ้าของที่ตั้งใจทำเก็บดูแลรักษาดี
ดูแบบไม่ได้จะขายด้วยนะ
ใช่ครับ เราไปดูเราไปดูสามประตูของแก๊งแก๊งพี่โอ แก๊งน้องต้นกันหน่อยไหมพอดีนี้เราเห็นรีวิวไปแล้วไม่เป็นไรครับ ข้ามไป เรามาดูคันนี้ดีกว่าครับ นี่ คันนี้ขายป่ะครับพี่ ขายป่ะครับพี่
นี่ครับขายครับขายแล้วครับ
ขายหรือเปล่าครับพี่ ถ้าขายขายเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ยังไม่อยากขายอะครับ
นี
นี่่ อันนี้เป็นอันนี้เป็นเทคนิคหนึ่งของพ่อค้าคนนี้นะครับ
เก็บไว้ก่อนแป๊บนึงครับ
ขอให้รู้ไว้
ทำให้ดู limited
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
ยังไม่อยากขายครับเดี๋ยวก่อนครับ
คันนี้เป็นภายในน้ำเงิน
ปุ๊บเออว่ะ
นะ สวยนะ
เออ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 เอ้ยมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วเหรอ
อ๋อกระจกชาข้างครบเลยขาดบันหน้าใช่ไหมพี่โอ สวยนะ
อันนี้คือเบาะแบบดั้งเดิมเลยเหรอสีเนี้ย
มาเบาะดั้งเดิมของตัวนอก บ้านเราไม่มีเบาะแบบนี้
อ่า
เขาเรียกอิฐน้ำเงิน ครบๆตอนนี้ก็ต้องมีเกือบเกือบแสน
โอ้
เนาะใช่ไหมพี่โอ ครบๆคือรวมเบาะหน้าเบาะหลังแผงประตูเท้าแขน แล้วก็แผ่นปิดสัมภาระด้านหลัง
นี่ครบหมดเลย
ครบหมดเลย คันนี้ได้กระจกชาห้าบาน ขาดบานหน้า นี้เป็นเครื่อง บี สิบหก เอ
นี่ครับนี่
อ่าฝาก
เกียร์
ครับอ่ะ
ติดไมค์เลย
ธรรมดา
อ่ะติดไมค์ก่อนครับติดไมค์ครับ
พี่พี่ไม่เป็นไรพี่
เดิมๆแต่ก่อนจะเดิมแบบนี้มันไม่ได้ใหม่อย่างนี้นะ
อะไรครับ คนเมา
เขาต้องไปเก็บเดิมมาหมดเลยเนี่ย สวยหมดเลย
เออดูใหม่
ป้ายทะเบียนยังใส่ป้ายซีวิกอ่ะ เท่ปะล่ะ อืม นี่พวกนี้ถูกชุบถูกทำมาใหม่หมดละ
อืม
สวยงามเขาเรียกชุบซิงค์นะฮะ
นี่นะใช่ไหม
ให้เหมือนสภาพมาจากโรงงาน
ไม่มีไม่มีความดำเลย
สวยเนอะดูดี
ดูสะอาด
โหยส่วนคันนี้เนี่ยครับ สุดยอดอะไหน
กระป๋องใหม่
อ๋อทำสายไฟ
ทำสายไฟปลั๊กแก้ปลั๊ก ขยับกระป๋อง
ตอนนี้คือแล้วขับต่างกับตอนที่เอาไปไหม
เรียบร้อย
ดีขึ้นเยอะเลย
ใส่ใส่คลัตช์ใหม่แล้ว
คลัตช์ใหม่ด้วย คลัตช์อะไร
โอ อาร์ ซี พี่
โอ้โห แล้วสรุปถอดออกมาคลัตช์ที่ติดรถมาเป็นคลัตช์อะไร
น่าจะเป็น GReddy นะไม่ผิดใช่
อ๋อ ก็ GReddy อยู่แล้วเออ คลัตช์เดิมไม่ชอบอีก เปลี่ยน โอ อาร์ ซี เบิกใหม่ด้วยปะ
ครับเบิกใหม่ไปเลยจ้ะ
สุดยอด คันนี้เครื่อง บี สิบหก บี โคตรชอบเลย แล้วเป็น Type อาร์ เอ็กซ์ ปี สองพัน ด้วยนะ คือใหม่ล่าสุดของตัว Type R ใน อี เค เก้า
เคแก้ว
หายากมาก นี่เราอยู่ที่ร้านอะไรนะครับ ชื่อร้านฟาวคาเฟ่
ฟาวคาเฟ่
เปล่า
ก็ที่จอดรถเยอะเหลือเฟือเลยนะ แล้วก็บรรยากาศร้านสวยๆ minimal clean clean ร่มเย็นเป็นสุขมาก
เออคนเยอะมากเลยอะ
น้องวินฮะ เจ้าของ Evolution สาม นี่น้องอะไรนะครับ
สวัสดีครับ
น้องอาร์ตเป็นเพื่อนน้องวินอ่ะ คราวหน้ามากินกาแฟอีกนะครับ น้องอาร์ต นี่เป็นเฒ่าทารกที่จีบสาวเสื้อแดง
เอาอีกแล้ว ทำซะอาเสียลุก
<laughs> เอ้า ก็เห็นตั้งแต่หัดเที่ยวกะหรี่ เอ้ย หัดไปซื้อกะหรี่ที่สระบุรี
เออ
ก็เริ่มดูลุคเจ้าชู้ขึ้น
ไส้ไก่
ใช่ไหมครับ
ดูเปรี้ยว
อร่อยครับอร่อย
นี่
อร่อยไหมคะ
อ่า
อร่อยครับ
กาแฟ
กาแฟ
อ๋อนึกว่าน้อง
เออ
นี่ก็คือเป็นแก๊งเสี่ยจากเสี่ยจากอุทัยธานี เสี่ยจากเลียบด่วนคนหนึ่งนะครับ เสี่ยจากอตกคนหนึ่ง ที่บ้านก็จะมีซุปเปอร์คาร์จอดอยู่คนละคัน
อ่าอันนี้ไว้ขับเล่น
อ่า ใช่ครับ คนนี้มี
อันนี้รถ
Lamborghini Huracan คนนี้มี M เอ็ม สอง นะครับ คนนี้มี จี ที อาร์ นะครับ นี่ ในหมดนี่หัวหน้าแก๊งคือคนนี้นะฮะ ชื่อหัวหน้าโอนะครับ นี่ชอบไม่ชอบออกสื่อ <laughs> เล่นซะเลย สวยนะ ตกแต่งด้วยหญ้าน้ำพุเป็นหลัก ถ่ายรูปมาพิ้วๆ สวยๆ ดูน่ารักดี นี่นี่ คนนี้คือพี่ต้องสยามลิชนะครับ เถ้าแก่ใหญ่ย่านพระรามเก้า ที่จะซื้อรถหรู รถสวยต้องมาที่นี่เลยนะฮะ นี่ก็มีรถพี่ๆเพื่อนๆ แวะเวียนกันมากินกาแฟ แล้วก็ขับรถมาคุยเล่นกันสนุกสนาน ฮ่าๆแบบนี้ น่ารักดี ก็เป็นหนึ่งบรรยากาศที่อยากชวนชวนใครหลายคนหาเวลาช่วงเช้าวันหยุดนะฮะ พักผ่อนจากงานที่ทำประจำแล้วก็มาเจอเพื่อนๆบ้าง ตื่นเช้าหน่อย มันได้อะไรมากกว่าที่คิดนะครับ วันนี้ช่อง Nuying Young Channel ขอฝากกดไลค์
กดแชร์
กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับ
กด Subscribe ครับ
วันนี้เราสองคนนะฮะ พี่นุกับน้องจอม
ครับ
วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ